เอาอีกแล้ว
เริ่มแล้วนะฮะในคู่นี้ กรรมการเป่านกหวีด เล่นกันทางขวานะฮะ มองแล้วลองยิง โอ้โอ้หน้าประตูโอ้ โอ้ยนิดนึงนะ ดึงบอลกลับมาไม่ทันนะถ้าดึงบอลกลับมาทันนี่อาจจะได้ประตูนะลูกเมื่อกี้ เล่นง่ายๆกับเพื่อนตรงกลางอะลองยิงโอ้ย เข้าไหมฮะนั่นไม่เข้า จ๋า
มีเอี้ยมเหลือง
มีตอนแรกมีอยู่สีหนึ่งแล้วพี่แล้วก็ใครเอามาอีกสีหนึ่ง เอาเอี้ยมเหลืองเหรอครับ
จริงผมก็มีเสื้อนะมันไม่
เออ ถึงกระจุกถึงกระซุดกันเลยนะ โอ้แล้วลูกนี้ลองยิงโอ้ ติดฉลับกองหลังเข้าไปเลยฮะนึกว่ายิงเองฮะ
เสื้อตัวนี้น่าจะลงได้นะครับเพราะมันไม่
อ๋อเมื่อกี้เอ yellow
โอ้ เป็นบอลทุ่มของ เอส ซี บี แล้วทุ่มเร็วเล่นเร็วนะฮะพี่เรืองตวัดลูกนี้โอ้โหแล้วเกี่ยวได้ แต่โอ้ <laughs> บินอยู่นะฮะประตูเมื่อกี้เขาทางซ้ายจับบอลดีนะฮะลูกนี้หูอย่างนิ่งเลยฮะพี่คนเสื้อส้ม พี่มดจับได้แล้วส่งไปทางซ้ายอีกทีนึงลองยิงโอ้โห โอ้โห เทคนิคแกยีดีมากออกแบบนิ่มๆนวลๆนะฮะ
เราหลังวิ่งไปเบรก
ทางซ้าย หมาลองยิงโอ้โห พี่ตัวที่เขาเปลี่ยนลงไปนะฮะ ตีไข่แตกได้แล้วนะสำหรับทีม วี ไอ นะสวยมาก ถ้าจบได้ perfect เลยนะฮะ แล้วโอ้โห เฉียดหน้าประตูเลยนะเอามีสัญญาณนะฮะจากในสนามหมดเวลานะในคู่ที่สอง